มื้อนี้เอางัวออกมาทงพี่น้อง มาอัปเดตให้เบิ้งมื้อนี้ หลายมือแล้วหลังจาก ถอนมันก็บ่ได้ เอาออกมาจากเถื่อกำลังเอามามือแรกพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิมีแห้งแหละเพิ่นได้ย่างได้แล่นงัวหน่อยพุ่นอยู่คอกเพิ่นก็แล่นคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง แม่นางถุงเงิน ออกมาแล่นว่าสันว่าสิทายต้อนแลนกับทายบ่ท่านพี่น้อง ผูกแยกกันไว้ ลูกเพิ่นก็แล่นหากัน พุ่นนางถุงทอง ยางบ่กินได้ แม่โปเพิ่นนางงามพุ่นไปพุ่นละพุ่น ท้องได้หาหกเดือนแล้วพี่น้องนั่น แม่ถุงไอ้แม่ นางงาม พุ่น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 แลน นั่นนั่นน้องมันนี่กับน้องออมสินแลนละบาดนี้ กะมาอัปเดตให้เบิ่งพี่น้องนี่เจ้าของงัวเพิ่นกะ ตอกลักอยู่นี่ มีไงสำรวยเป็นคนไล่น้ำก้นเนาะ ขี่รถไล่น้ำก้นบ่สั่นกับบ่ท่านพี่น้อง งัวเพิ่นไว้ เพิ่นสิกินติผุนเพิ่นยางโด่งดงดง แม่ถุงทองนั่น ข้าน้องยางตีบัดนี้ ผูกไว้แต่แม่โปมันพี่น้องเอ้ย ตัวไหนยางดูดูกับผูก นางถุงทองสิไปใส่นางถุงทอง ฮะ สิไปใส่นั่น นะน้องออมสินก็สิไปน้ำพี น้องมันนี่เอ้ยน้องมันนี่ น้องมันนี่น้องมันนี่ย่างมาหาแม่แล้วน้องมันนี่นี่ น้องมันนี่มันจะเข่ากล่องแล้วนี่น้องมันนี่มันจะเข่ากล่องงัวฝรั่ง งัวฝรั่งน้องมันนี่งัวฝรั่งนี่นี่ มันแดงๆนั่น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  นางงามสิไปใส่นั่น นั่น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 เพิ่นหาวนั่นนั่น เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหาวหาวเฮ้ยหาวเฮ้ยหาวเฮ้ยอย่าไปค้อมน้อง อย่าไปค้อมน้องโอ้อ่างเงินเงินแกมาน้ำเขา นางงามสิให้พ่อจับบ่เนาะนางงามเนาะ นางงามกันออกมาทุ่งแล้วบ่อยากให้จับได้นั่น นางงาม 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 หาพ่อเร็ว ให้พ่อจับ แม่ก็จับบ่ได้
เขาจะผูกเชือกลากมาแต่พุ่น
หาวออกมาก็หาวพี่น้องเอ้ย ปุ่นบ่พากันอยากกินหญ้ากินหยังได้ ปุ่นปุ่น ย่างน้ำกลนกันหลายหลายปุ่นแม่โปเพิ่นตีนางงามเพิ่นสี พอน้ำจับอยู่ปุ่น โอเคพี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้เลยจ้ารอชมคลิปหน้าต่อไปกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่ใหญ่สำรวยในเด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้เบิ่งอีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะโอเคจ้า